สวัสดีครับ บ่ายๆวันเสาร์นะครับ Toyota Vigo นะครับ เครื่องยนต์เบนซิน 2TR นะครับรับเข้ามาอีกหนึ่งเคสเครื่องยนต์เดินไม่เรียบนะครับทั้งน้ำมันและแก๊สนะครับ เข้ามาตรวจเช็ค นะฮะคาดว่าเครื่องยนต์อาจจะมีปัญหานะฮะ เดี๋ยวยังไงรายงานอีกทีหนึ่งนะครับหลังจากที่ตรวจเช็คแบบละเอียดให้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวดูกันนะครับหลังจากที่ฝาสูบออกมาแล้วนะครับ ก่อนเปิดนะฮะเราวัดกำลังอัดให้ลูกค้าดูนะครับสูบ2กับสูบ3เนี่ยกำลังอัดเท่ากัน ก็เป็นไปตามคาดนะครับ ประเก็นฝาสูบแตกนะครับประเก็นข้ามนะฮะ สูบ2กับสูบ3นะครับ ก็เดี๋ยว ส่งงานลงกลึงอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้คือฝาสูบถอดออกมาแล้วนะครับ ฝาสูบถอดออกมาแล้วกำลังจะถอดประกอบแยกส่งงานลงกลึงนะครับ โอเคเดี๋ยวรับชม กันต่อหลังจากงานลงกลึงหลังจากฝาสูบกลับมาจากลงกลึงนะครับ เช้าวันอังคาร นะฮะไปอยู่ลงกลึง2วันนะครับทำบ่าวาล์ว ใหม่ทั้งหมด16ตัวนะครับ ก็ตอนนี้ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดินนิ่ง นะครับครบสูบเดินดีปกติแล้วนะครับ ก็เหลือในส่วนของระบบแก๊สที่จะปรับจูนเข้าไปนะฮะส่วนงานแก๊สทุกอย่างก็ ติดตั้งใหม่ทั้งหมดนะฮะชุดหน้านะครับ โอเคเดี๋ยวมาว่ากันในเรื่องของแก๊สอีกทีครับ เครื่องยนต์เดินนิ่งปกติแล้ว
จากที่วิ่งเก็บรายละเอียดนะครับวิ่งเปรียบเทียบค่าน้ำมันแก๊สนะครับ ประมาณ 2-3 รอบก็จะได้กราฟประมาณนี้นะครับที่เทียบเท่ากับน้ำมันใกล้เคียงน้ำมันมากที่สุดนะครับ แรงดันเราจะใช้แค่ 1.2 บาร์นะครับเพราะคันนี้ใช้หม้อต้ม AT09 ตัว Arctic หม้อต้ม 6 สูบนะครับแต่เอามาใส่ในรถ 4 สูบเพื่อให้ได้แรงม้าของ เทียบเท่าหรือใกล้เคียงกับตัวรถยนต์มากที่สุดนะครับในเรื่องการจ่ายเชื้อเพลิงนะครับ ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับทีมงานอำไพเซอร์วิสนะครับ ทีมงานอำไพเซอร์วิสนะฮะคูบอน29รามอินทรานะครับรามอินทรากม8คูบอน29ปากซอยนะครับ งานแก๊สงานเครื่องติดตั้งแก๊สรถยนต์นะครับ ฝากไว้ด้วยครับทีมงานอำไพเซอร์วิส 081-304-9489 ช่างต้นครับผม